เลย
โอเคอันนี้เรื่องถ่าน อันเนี้ยถ่านไม้สมอพิเภก เป็นภาษากลางนะจะเล่าเป็นภาษากลางให้ฟัง ถ่านสมอพิเภกเนี่ยมันเป็นยานะ มันเป็นยาอะไรเกี่ยวกับลำไส้ ต้นมันก็เป็นยาระบายนะไอ้ลูกมันนะ แก่นมัน ลำต้นมันเนี่ยเป็นยาริดสีดวงเห็นไหม แล้วก็ไอ้ตัวถ่านเนี่ยลำต้นมันเนี่ยเรามาทำถ่านเนี่ยมันก็จะกลายเป็นยาที่จะไปทำช่วยในเรื่องของลำไส้ที่มันมีปัญหา นี่มันจะขับลำไส้มันจะพวกที่ท้องเสียอะไรต่างๆนี่ บดถ่านให้ละเอียดเป็นเป็นผง แล้วก็กลืน หายทันที นะครับนี่ถ่านต้องดูถ่านด้วยเป็นไม้อะไร ครับนี่ไม้มันจะแข็งครับไม้นี้แข็ง สวยมากครับถ่าน นี่ครับแล้วก็เราก็เอาไปใส่นี่ที่เตาถ่านนี่เราเอาไปใส่เพื่อเอาไปเหยียบเหล็กแดงเห็นไหมมันก็จะเป็นยา นะครับมันก็จะเป็นยาอันนี้จะเล่าให้ฟังด้วยอ่ะนี่เรามาทำเป็นมันเป็นยาเราได้ยาอยู่สามอย่าง สี่อย่างยาในเนี้ยไม่รู้ว่าประมาณเกือบจะเกือบจะยี่สิบตัว แล้วก็ มาไอ้ตัวไถเนี่ย ไอ้ <coughs> ไอ้ตัวไถเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นบ้านเราเรียกขาง หรือ เป็นแร่ชนิดหนึ่งอ่าอันนี้วิทยาศาสตร์เราจะไม่ไม่ไม่เจาะถึงแต่ว่าเรารู้ว่ามันเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่เขาเอามาทำแล้วก็ ไอ้ขางไอ้แค่ตัวไอ้แค่ขางเนี่ยเรายังไม่ได้เหยียบเนี่ยแค่ตัวของมันเองเนี่ยเผาให้มันแดงอย่างนี้นะแล้วใส่น้ำแล้วก็คีบเอาไถเข้าใส่นะให้มันเดือดปุ้ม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  แล้วก็เอามากรองให้สะอาดเอาอาบให้เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้คนที่เป็นลำไส้ไม่ดีเห็นไหม เผาด้วยเผาด้วยตัวนี้เผาด้วยถ่านไม้ตรงนี้ เขาเรียกว่าวิธีการสู่ขาง ซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเขียนเป็นตำราออกมาวิธีการสู่ขางรักษาโรค ง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลย มียารู้จักสมุนไพรสักหน่อยหนึ่งได้ ไอ้ขางตรงนี้เราก็ รักษาคนได้แล้ว อันนี้เขาหมอเหยียบตรงนี้เขาเรียกเหยียบ เพราะเป็นภาษาไทยใหญ่เหยียบเสียมทาง เหยียบเสียมทาง ถ้าเป็นภาษาล้านนาก็ย่ำขาง ถ้าภาษากลางก็เหยียบเหล็กแดงเห็นไหมเหยียบจอบเห็นไหมมันก็จะมีหลายแบบนะ นี่ก็เหยียบไถ เหยียบไถเขาก็เรียก นี่ก็จะช่วยในเรื่องของการเจ็บป่วยปวดเมื่อย ขาเมื่อยแขนเมื่อยอะไรต่างๆเมื่อยมันทำอะไรไม่หายหรือ ต้องอาถรรพ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผีเป็นสางเป็นอะไรต่างๆมันจะไม่ชนะไอ้ตัวนี้ตัวไถนี่ มันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่คนโบราณเขาทำไว้ให้เราเราก็เลย มากลายเป็นการเหยียบเหล็กแดงช่วยการปวดเมื่อยทำให้เส้นเอ็นเหมาะสำหรับโรคที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาก ควรจะเหยียบเหล็กแดง แล้วก็เหยียบไล่ ไล่ตามเส้น เหยียบเอาน้ำยาเข้านวดเข้าอีกแบบหนึ่งแล้วก็เหยียบเส้นอีกแบบหนึ่งมันก็มีหลายแบบ มันมีหลายแบบอันนี้ก็ ฝากติดตาม ชมนะครับ ฝากติดตามชม ตอนต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ